สวัสดียามเช้าทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ตื่นขึ้นมาก็บรรยากาศสดใสเช่นเคยนะครับ มีเสียงนกร้อง ลมพัดเย็นๆ ตอนเช้านี่บรรยากาศดีมากเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะทริปนี้ก็จะเก็บตกเรื่องราวต่างๆที่ยังไม่ได้ ที่ยังไม่ได้นำเสนอในช่วง ตอนที่หนึ่งถึงตอนที่ห้านะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูกิจกรรมที่ เราเก็บภาพมาได้ มาดูเรื่องแรกกันเลยนะครับ มาดูภาพบรรยากาศพาหลานๆไปส่งที่โรงเรียนนะครับ ทางพวกเราก็อยากจะรู้ว่า โรงเรียนที่ฝรั่งเศสเขาจัดการเรียนการสอนอย่างไร แล้วก็มีบรรยากาศ ของโรงเรียนเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาประชมพร้อมๆกันเลยนะครับ แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่ เราไม่สามารถ ไปถ่ายภาพบรรยากาศข้างในชั้นเรียนได้ ซึ่งทางโรงเรียนเขาก็คงจะต้องสงวนไว้นะครับ ตามที่เห็นนะครับ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาประจำหมู่บ้านขนาดเล็กๆนะครับ มีจำนวนเด็กนักเรียนไม่น่าจะเกินหนึ่งร้อยคน มีครูอยู่ประมาณสักสิบคนนะครับ แต่ที่น่าสนใจมากก็คือความสะอาดสะอ้านนะครับ ของโรงเรียนสะอาดมากแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ จัดการเรียนการสอนเป็นแบบ learning by doing นะครับ คือนักเรียนจะเป็นศูนย์กลาง ครูเป็นผู้ชี้แนะ เป็นผู้แนะนำนะครับ สัปดาห์หนึ่งก็จะเรียนแค่สี่วันนะครับ คือวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธก็จะหยุด แล้วก็ไปเปิดอีกทีก็คือวันพฤหัส และวันศุกร์ หยุดเสาร์อาทิตย์ นะครับ สรุปแล้วหนึ่งสัปดาห์เรียนแค่สี่วันนะครับ เรื่องที่สองนะครับ หรือว่ากิจกรรมที่สองที่ตกหล่นก็คือจะ พาท่านไปดู ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ไปดูห้างสรรพสินค้า ที่ในหมู่บ้านนะครับ ในข้างๆหมู่บ้าน นะจะพาไปดูว่า มีอะไรบ้าง แล้วราคาเป็นอย่างไร น่าสนใจไหม เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ลานจอดรถก็ดูสะอาดเรียบร้อยนะครับ ขนาดเล็กๆ เพราะว่า บริการในหมู่บ้านและก็ข้างๆหมู่บ้านนะครับ ที่มา ซื้อมา ใช้สอยจับจ่ายกันนะครับ สินค้าในห้างซูเปอร์มาร์เก็ต เท่าที่สังเกตดูก็ คล้ายๆกับของคนไทยนะครับ มีสินค้าหลากหลาย มีหลายประเภท มีทั้งเครื่องดื่ม มีทั้งอาหารสด อาหารแห้ง ก็มีทุกอย่างนะครับ ส่วนราคานั้น นะก็ไม่แพงเท่าไหร่ นะใกล้เคียงกับของคนไทยเลยนะครับ เรื่องที่สามหรืออีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ที่จะพาไปดูก็คือโรงพยาบาลนะครับ แต่อันนี้ก็ไปโดยบังเอิญนะครับ พอดี เกิดอาการท้องเสียเล็กน้อยนะครับสำหรับลูกสาวก็เลยต้องต้องพาไปนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้เดินไปดูบริเวณรอบๆที่โรงพยาบาล เขาเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กแต่ว่าสะอาดมากนะครับ เรื่องที่สี่นะครับ หรือว่ากิจกรรมที่สี่ที่จะพาไปดู นะครับ ก็คือโบสถ์นะครับ ฝรั่งเนี่ยเขาจะไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์นะครับ นะแต่ที่ บริเวณหมู่บ้านหรือว่าใกล้ๆหมู่บ้านก็จะมี ทุกหมู่บ้านเขาก็จะมีโบสถ์ประจำหมู่บ้านกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ต่อไปเรื่องที่สี่หรือว่ากิจกรรมที่สี่นะครับ ก็มาดูกิจกรรมที่ทำที่บ้านบ้างนะครับ ที่มาอยู่สิบห้าวันก็ได้มีโอกาส นะช่วยงานบ้านก็คือ ซ่อมแซมบ้านเล็กๆน้อยๆนะให้กับลูกสาวนะครับ
กดไปกดมาคัดคัดคัดเอาเลย
เป็นช่างจำเป็นนะครับ
ใช้งาน
มาใช้แรงงานโดยเฉพาะเลย <laughs> ทุกคนก็มีส่วนร่วมนะครับโดยเฉพาะลูกๆหลานๆตัวเล็กๆก็ถือว่า เป็นกิจกรรมที่สนุกในบ้านนะครับ เป็นการช่วยเหลือกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ไปดูพร้อมกันเลยนะครับ
Mais,
เอาแต่ยืนเฉย
Akon nous surveille, Akon nous
ๆแล้วเราก็กำลังถ่ายคอนเทนต์อยู่
เป็นงานหนักนะครับแต่ว่า ทุกคนก็มีความสุขเพราะว่าได้มีโอกาส ได้ทำงานร่วมกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ในวันหยุดหนึ่งวันที่ ไม่ได้เดินทางไปไหนก็เลย ถือโอกาสซ่อมแซมบ้านเล็กๆน้อยๆนะครับ
งาน
Qu'est-ce qu'ils font les cailloux, les gars, là? Like this video, like and subscribe on Akon, my channel YouTube.
กิจกรรมที่ห้านะครับหลังจากเสร็จงานบ้านแล้ว ก็มีโอกาสพาลูกๆหลานๆ ไปเดินเที่ยว ป่าหลังบ้านกันนะครับที่นี่จะเป็นป่าสน นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าป่าสนนั้นเป็นยังไงนะครับ ลูกสาวเคยเล่าให้ฟังว่า ในป่าแห่งนี้เนี่ยจะมี ต้นไม้ชนิดหนึ่งที่คนไทยรู้จักก็คือต้นเกาลัดนะครับ พอถึงฤดูเนี่ยเกาลัดก็จะร่วงลงมาเขาเคยไปเก็บนะครับ ไปเก็บมาได้เยอะพอสมควร ในระหว่างที่เดินไปในป่าสองข้างทางก็ บรรยากาศนะครับ เหมือนจะมี มีเห็ดด้วยนะเห็ดเห็ดเผาะนะครับน่าจะเยอะอยู่ ตอนนี้ก็เดินกลับมาถึงบ้านคุณตาคุณยายแล้วนะครับ เดี๋ยวแวะพักผ่อนสักเล็กน้อยให้เด็กได้ดื่มน้ำกินขนมกันไปพลางๆนะครับ บ้านคุณตานี่ก็จะอยู่จุดสูงสุดของหมู่บ้านเลยนะครับ ลมพัดเย็นสบายอากาศปลอดโปร่งดีจริงๆนะครับ เรามาดูกิจกรรมสุดท้ายสำหรับทริปนี้นะครับ กิจกรรมที่หก ก็จะพาเด็กๆไปเที่ยว นะสวนสนุกนะครับ ที่เป็นความใฝ่ฝันของเด็กๆ ในเมื่อมาถึงแล้ว นะเห็นเด็กๆได้เดินเที่ยวกันได้เล่น ได้ทำกิจกรรม นะปั่นรถจักรยาน ดูเขาล่องเรือกันนะครับ แล้วก็ ตรง สวนสาธารณะ ก็มี กิจกรรมที่หลากหลายนะครับ แล้วก็มีรถไฟด้วย เดี๋ยวจะพาเด็กๆขึ้นรถไฟ นะครับ นะเป็นรถไฟที่ สำหรับเด็กๆนะคงจะชอบกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ก็เป็นความทรงจำที่ประทับใจสำหรับครอบครัว แล้วก็ ก่อให้เกิดความอบอุ่นในครอบครัว เด็กๆได้เล่นกันอย่างสนุกสนาน บรรยากาศอย่างนี้ นะคงจะ มีขึ้นอีกครั้งในปีหน้านะครับ ก็คาดว่าจะได้มาพบกันอีกครั้งที่ฝรั่งเศสสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ชม และต้องขออำลาไปก่อน โปรดติดตามเรื่องราวดีๆจากทางเราต่อไปนะครับ